กลายเป็นกระแสข่าวที่ผู้คนพูดถึงนะคะ กรณีที่ Facebook Instagram ล่มเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เราเลยชวนมาย้อนดูประวัติการล่มของแพลตฟอร์มยอดนิยมนี้ ว่าที่ผ่านมาเคยล่มครั้งใหญ่มาแล้วกี่ครั้ง และสาเหตุเกิดจากอะไร ในปี 2008 นะคะ Facebook ล่มใหญ่ครั้งแรกในช่วงปี 2007 ถึง 2008 ค่ะ เคยเกิดเหตุการณ์ Facebook ล่มและไม่สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า 1 วันเต็มเลยค่ะ เทียบกับตอนนี้แล้วผู้ใช้งาน Facebook ทั่วโลกยังมีเพียง 150 ล้านคนเท่านั้น และเคยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า Facebook อาจถูกโจมตีทางไซเบอร์หรือ DDoS แต่ทาง Facebook นะคะได้ออกมายืนยันภายหลังค่ะว่าไม่มีการเกี่ยวข้องแต่อย่างใดปี
ใน
2019 นะคะ Facebook และ Instagram เนี่ยหวนกลับมาล่มใหญ่ยาวถึง 24 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 13 มีนาคมปี 2019 นะคะ Facebook ไม่สามารถใช้บริการได้เต็มประสิทธิภาพ 100% ค่ะ ยาวนานกว่า 24 ชั่วโมง ทำให้ไม่สามารถโพสต์ข้อความหรือเข้าใช้งาน Facebook ได้ รวมถึงนะคะสื่อออนไลน์ยอดนิยมอื่นก็เกิดความขัดแย้งขึ้นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ที่ไม่สามารถ refresh ได้ รวมถึง Messenger WhatsApp เป็นต้นค่ะ ในปี 2021 นะคะล่มอีกครั้งและกินเวลาถึง 6 ชั่วโมงค่ะ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมปี 2021 นะคะ เกิดการล่มครั้งใหญ่ส่งผลกระทบในวงกว้าง เนื่องจากณเวลานั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ Facebook เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง โดยมีผู้ใช้งานมากกว่า 2,300 ล้านคน การล่มครั้งนี้นะคะ กระเทือนไปถึงโซเชียลมีเดียในเครือ ได้แก่ Facebook Instagram WhatsApp และ Messenger ล่มยาวนานกว่า 6 ชั่วโมงค่ะ ต่อมานะคะเว็บบล็อกอย่างเป็นทางการของ Facebook เนี่ยระบุสาเหตุจากปัญหาเชิงเทคนิคของการตั้งค่าเราเตอร์ที่ผิดพลาด ไม่ได้เกิดจากการถูกแฮกเกอร์เข้าเจาะข้อมูลแต่อย่างใดค่ะ ปี 2024 นะคะ กลับมาล่มอีกครั้งและกินเวลาถึง 2 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 5 มีนาคมนะคะ 2024 เกิดปัญหา Facebook และ Instagram กับ Messenger นะคะโดนล็อกเอาท์ออกจากระบบและไม่สามารถล็อกอินกลับไปใช้งานได้ จนทำให้ผู้ใช้งานมากมายเข้าใจผิดนะคะว่า คิดว่า Account ของตัวเองเนี่ยถูกแฮ็กแม้จะป้อนรหัสผ่านถูกต้องก็ตามนะคะ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยกินระยะเวลานานกว่า 2 ชั่วโมง จนเกิดกระแส #Face ล่ม #IG ล่มขึ้นอันดับหนึ่งในแพลตฟอร์มคู่แข่งอย่าง X หรือ Twitter ค่ะ ขณะที่ WhatsApp นะคะโซเชียลมีเดียในเครือ Meta ยังสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ส่วนสาเหตุนั้นคาดกันว่ามาจากเซิร์ฟเวอร์ของ Meta เกิดขัดข้อง อย่างไรก็ตามนะคะเบื้องต้นแอนดี้สโตนโฆษกของบริษัท Meta ได้โพสต์ข้อความชี้แจงนะคะว่าเกิดปัญหาทางเทคนิค พร้อมทั้งขอโทษผู้ใช้งานที่ได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งจากผลกระทบนี้เองนะคะทำให้มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยเสียหายมากถึง 547 ล้าน และหุ้น Meta เนี่ยร่วงถึง 1.5% เลยค่ะ